Program Oligio รุ่นเดิมก็ดีอยู่แล้ว แต่ตอนนี้มีโปรแกรม OligioX เข้ามาใหม่ ขอบอกเลยว่ายกกว่า ยุบกว่า แล้วก็ลึกกว่า เดี๋ยวหมอจะมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าเจ้ารุ่น Oligio ธรรมดากับ OligioX เนี่ยมันต่างกันยังไง มาฟังกันได้เลยค่ะ ในเรื่องความแตกต่างระหว่างโปรแกรม Oligio ธรรมดากับ OligioX นะคะ แน่นอน OligioX เนี่ยเป็นโปรแกรมที่พัฒนาเป็นเวอร์ชันอัปเดตของ Oligio ธรรมดาแล้วกัน จุดแตกต่างแรกก็คือเรื่องของพลังงานนะคะ ตัวโปรแกรม OligioX เนี่ยมีพลังงานปล่อยต่อช็อตต่อ bout เนี่ยที่มากกว่าเดิมนะ พลังงานความร้อนที่เกิดขึ้นใต้ผิวที่มากกว่าเดิมแน่นอนก็จะทำให้เกิดกระบวนการกระตุ้นคอลลาเจนได้ดี และมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมค่ะ ต่อมานะคะหมอก็จะมาอธิบายโหมดใหม่นะคะ โหมด X แล้วก็โหมด G ซึ่งเป็นโหมดประจำของเครื่อง OligioX นี่เองค่ะ เริ่มแรกนะคะ เราก็จะเริ่มจากโหมด X ก่อนเลย โหมด X เนี่ยเป็นโหมดที่เป็นตัวชูโรงของโปรแกรม OligioX เลยนะคะ จุดเด่นของเขาก็คือพลังงานความร้อนเนี่ยอย่างแรกเลยก็คือลงไปได้ลึกกว่าเดิม เดิมทีเนี่ยพลังงานความร้อนของเจ้าเครื่องโปรแกรม Oligio มันจะเด่นที่บริเวณผิวหนังแท้ด้านบน dermis แล้วก็อาจจะลงมาถึงชั้นไขมันได้เล็กน้อยนะแต่ว่าเจ้าโหมดใหม่ตัวนี้โหมด X เนี่ยพลังงานความร้อนมันจะลงไปถึงอยู่บริเวณชั้นไขมันได้ดีกว่าเดิม รวมถึงเส้นใยผังผืดระหว่างชั้นไขมันหรือว่า fibrous septum ด้วยนะคะ ก็ลงลึกกว่าเดิม อันนี้คืออย่างแรก อย่างต่อมาก็คือพลังงานความร้อนที่มากกว่าเดิมด้วย ในการปล่อยพลังงานช็อตหนึ่งเนี่ยความร้อนได้เต็มๆเลยอุณหภูมิเนี่ยโอเคมากๆนะคะแอบจะเทียบเท่ารุ่นพี่อย่างโปรแกรม Thermage ได้เลยนะคะ ผลลัพธ์ที่ได้สำหรับการยิงโหมดนี้เนี่ยก็จะได้ในแง่ของการหดกระชับกระเปาะไขมันได้ดีมากกว่าเดิมนะคะ ได้ใบหน้าที่ดูเล็กลงอย่างมีประสิทธิภาพ เหมาะกับการเน้นบริเวณที่มีปัญหาไขมันสะสม อย่างเช่นบริเวณแก้มด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะ แล้วก็ไขมันบริเวณร่องแก้มต่างๆ หรือว่าร่องน้ำหมากนั่นเองค่ะ ก็แล้วแต่ปัญหาของแต่ละบุคคลนะคะ แต่เหมาะกับบริเวณที่มีไขมันสะสมค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นโหมด G โหมด G นะคะ ก็พูดง่ายๆจริงๆ มันก็จะคล้ายๆโหมดของโปรแกรม Oligio ดั้งเดิมนะคะ อย่างแรกก็คือพลังงานความร้อนเนี่ยจะขึ้นสูงมากกว่า ก็จะเน้นในบริเวณของผิวหนังแท้ด้านบนหรือว่าชั้น dermis เป็นหลักนะคะ ส่วนเรื่องของพลังงานความร้อน ถึงแม้จะเป็นโหมดเดิมนะ โหมดที่เน้น target ผิวชั้นเดิมกับเครื่อง Oligio เดิม แต่ว่าพลังงานความร้อนต่อช็อตเขาก็จะมากกว่าเดิมเหมือนกันนะคะ เราได้พลังงานความร้อนที่มากกว่าเดิมทั้งสองโหมดเลย ถ้าเทียบกับตัวเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะมีประสิทธิภาพในการกระตุ้นคอลลาเจนที่ดีกว่าเดิม ผลลัพธ์ที่ได้จากการทำโหมด G แน่นอนว่าเราไป target คอลลาเจนด้านบน สิ่งที่ได้ก็คือในเรื่องของรูขุมขนที่จะดูฟูขึ้นกว่าเดิม ใบหน้าที่ดูหดกระชับมากกว่าเดิมค่ะ ในเรื่องความคุ้มค่านะคะ โปรแกรม Oligio versus โปรแกรม OligioX หมอว่าอันเนี้ยก็ถ้าถ้าพูดให้ลงละเอียดลงไปมันก็อาจจะต้องมาประเมินหน้างานอีกรอบหนึ่งว่าว่าใครเหมาะกับหัตถการไหนอ่ะแต่ว่าถ้าเป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของไขมันสะสมที่เยอะผิวเริ่มไม่ firm เหมือนมีประวัติเหมือนยิ้มแล้วหน้าบานออกนะไขมัน chubby chubby หน่อยอยากหดกระชับไขมันให้ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ โดยที่งบประมาณเราอาจจะยัง ไปไม่ถึงตัวแม่แบบโปรแกรม Thermage เนี่ย โปรแกรม OligioX ก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์มากๆนะคะ เพราะว่าพลังงานความร้อนก็ได้เยอะเนาะ ลงลึกมากกว่าเดิมไปถึงชั้นไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าเดิมด้วย รวมถึงจริงๆระยะเวลาการอยู่ของผลลัพธ์ก็นานกว่าเดิมด้วย เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นตัวที่คุ้มค่ามากๆค่ะ แต่สำหรับใครนะคะที่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของไขมันที่เยอะมากนะ แต่ต้องการ target หรือว่ามุ่งเป้าไปที่ผิวหนังชั้นบน อยากให้ผิวเนี่ยดู firm ขึ้น รูขุมขนดูกระชับมากกว่าเดิม ในขณะที่ก็ไม่ต้องพักหน้า แล้วก็กลัวเจ็บด้วยเนี่ย โปรแกรม Oligio ธรรมดาก็อาจจะยังเป็นคำตอบที่คุ้มค่าสำหรับคุณอยู่นะคะ เพราะว่าเจ้าน้องตัวนี้เนี่ยจริงๆก็ยังมีผลลัพธ์ที่ดีในแง่ของผิวด้านบนนะแต่ถ้า chubby chubby หน่อยหมอขอเชียร์ไปที่ OligioX นะคะ ความยาวนานของผลลัพธ์นะคะ โปรแกรม Oligio versus โปรแกรม OligioX นะคะ แน่นอนว่าโปรแกรม OligioX ก็ชนะขาดค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกมาตลอดเนาะพลังงานเขาเยอะกว่ากระตุ้นได้ดีกว่านะคะสำหรับผลลัพธ์ของโปรแกรม OligioX เนี่ยอยู่ได้นานประมาณ เก้าถึงสิบสอง เดือน แต่สำหรับโปรแกรม Oligio ธรรมดานะคะ จะอยู่ได้ประมาณ สามถึงหก เดือน แล้วแต่สภาพผิวของแต่ละคนค่ะทำอะไรดีโปรแกรม Oligio หรือว่าโปรแกรม OligioX สำหรับคนที่ใบหน้ามีไขมันเยอะอยากหดกระชับไขมัน หดให้ใบหน้าเนี่ยดูเล็กลงกว่าเดิม ในขณะที่ต้องการผลลัพธ์ที่ยาวนาน โปรแกรม OligioX ค่ะ แต่สำหรับคนที่ต้องการในเรื่องของคุณภาพของผิวด้านบน ให้รูขุมขนกระชับใบหน้าหด firm แต่ว่าไม่ได้มีไขมันมากนัก แล้วก็กลัวเจ็บด้วย ก็ขอแนะนำเป็นโปรแกรม Oligio ค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะหมอขอแอบบอกว่าเรามีดีลพิเศษนะคะสำหรับช่วงเปิดตัวโปรแกรม OligioX ก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถทักแอดมินมาได้เลยค่ะ ค่ะมาถึงจุดนี้แล้วนะคะสำหรับใครที่อาจจะเคยทำ Oligio มาแล้ว หรือว่าไม่เคยทำแต่ว่าไม่มั่นใจว่าเราอ่ะเหมาะที่จะทำ Oligio ธรรมดาหรือว่า OligioX นะคะ ก็สามารถที่จะแวะมาที่ ดี เอส เค ได้ทุกสาขา เรามาประเมินกับแพทย์ทุกๆท่านก่อนนะคะ ว่าเราเหมาะกับเครื่องไหนมากที่สุดเพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุดสำหรับทุกๆคนค่ะ ก็เรียนเชิญได้ทุกสาขาเลยนะคะ